ไม่ต้องห่วงนะคะตูน safety อย่างดีเหมือนเดิม เอารังออก ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับตูนชัยชนะนะคะ ทีมงานคักคักโคราชค่ะ วันนี้มางานบริการชุมชนค่ะ อยู่ที่วัด วัดป่าจิตสามัคคีเทศบาลห้าค่ะ มาเอาผึ้งหลวงออกจากโดม เดี๋ยวตูนกลับกล้องให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เห็นรังผึ้งไหมอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนโดมนู่นเลยค่ะ โรงเรียนนะคะ โรงเรียนเทศบาลห้าวัดป่าจิตสามัคคีค่ะ นี่ค่ะมาจอดรถในลานวัดค่ะ แล้วก็ จะมาเอา รังผึ้งออกค่ะ เป็นงานบริการชุมชนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ตูน safety อย่างดีเหมือนเดิม นี่ค่ะ พานขาวเริ่มทำงานแล้วค่ะ เริ่มทำงานนะคะ พวกตูนก็ถ่ายอยู่ข้างล่างค่ะ ถ่ายอยู่ข้างล่าง พานขาวเริ่มทำงานแล้วค่ะ เริ่มเอาควันลนรังผึ้งแล้วค่ะ รังผึ้งหลวงนะคะ อยู่บนโดม บนโดมนาอาคารเรียนเลยค่ะ นาอาคารเรียนเลย อันตรายนะคะ อันตรายกับเด็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเอาออกนะคะ เขาแจ้งมาค่ะ เขาแจ้งมา เราก็เป็นงานบริการชุมชนนะคะ มาเอาออก ไม่ต้องเป็นห่วงตูนนะคะ ตูน safety อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็มีพ่อพันธุ์คอยดูแลตูนอยู่ข้างล่างอย่างดีเลยค่ะ ที่ขึ้นไปคือพ่อพันธุ์ขาวนะขึ้นไปค่ะ แล้วก็จ่าวรพจน์คอยดูอยู่ข้างล่างค่ะ คอยช่วยพ่อพันธุ์ขาวอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก็มีอยู่กับตูนมีพานหม่องพยอขยแยนะคะเนาะอยู่ข้างล่างกับตูน แล้วก็พ่อพานผึ่งโพงทาซานประแดกค่ะ อยู่กับตูนอยู่ข้างๆตูนเลยค่ะ เห็นเป็น ขาวๆนี่ไม่ใช่หมอกนะคะ ควันค่ะ <laughs> ต้องเอาไว้ใกล้ๆตัวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ผึ้งเขาจะลงมานะคะ จะลงมาใกล้ๆเราเลย ตูนถ่ายอยู่ข้างล่างนะคะ ตูนซูมขึ้นไปค่ะ อยากให้ได้เห็นนะคะ อยากให้ได้เห็นในหาการทำงานนะคะเนาะ ตอนนี้กำลังใช้ควัน อ่าลนรังผึ้งแล้วค่ะ ให้แม่เขาออกไปนะคะ ให้แม่เขาออกไป ข้างล่างที่ยืนถือไม้ถ่ายนี่คือจ่าวรพจน์ริ้วแดงค่ะ คอยรับรังผึ้งอยู่ข้างล่างค่ะ อยู่ข้างบนคือพ่อพานขาวค่ะ ส่วนตูนก็นั่งไล่สดอยู่ข้างล่างแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ อยู่ข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ แม่ผึ้งบินลงมาเต็มเลยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ พวกตูนมี safety กันอย่างดีเลยค่ะ ใส่หมวกใส่ถุงมือกันอย่างดีเลยค่ะ แล้วพ่อพานก็จุดควันนะคะ อยู่ใกล้ๆตูนเลยค่ะ อยู่กับตูนเลยค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเพราะว่าปัดผึ้งออกจากรังมดแล้วค่ะตอนนี้ ข้างขวาตูนนี้พ่อพานผึ่งโพงทาซานประแดกนะคะนอนอยู่นี่นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะเป็นพานหม่องขยอขยแยค่ะนี่เป็นวิธีการเอาตัวรอดจากแม่ผึ้งนะคะเนาะส่วนตูนไม่ได้นอนค่ะตูนนั่งนะคะนั่งไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยค่ะ <laughs> เป็นวิธีการเอาตัวรอดนะคะเนาะจากแม่ผึ้งค่ะแกล้งนอนนะแกล้งนอนนะคะเอ่อ ส่วนตูนไม่ได้นอนตูนนั่งค่ะตูนนั่งไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ มือหนึ่งก็ถือกล้องถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็ลงมาแล้วค่ะ เราใช้ควันปัดแม่ผึ้งออกจากรังนะคะแล้วก็เอารังออก เอารังออก ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะกลับไปทำรังใหม่เนาะ ตรงนี้เป็นโดมหน้าอาคารโรงเรียนค่ะอันตรายกับเด็กๆมากๆเลยค่ะเนาะเวลาเด็กๆเขาเล่นเสียงดงเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยกลัวแม่ผึ้งเขาจะลงมาเขาก็เลยแจ้งมาทางทีมงานพ่อพานนะคะให้มาช่วยเอาออกให้ค่ะ ตูนก็เลยได้ตามพ่อพานมามาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันค่ะ เมื่อวานนี้ก็ที่โรงเรียนนะคะสารศาสตร์สองรังค่ะแล้วก็ที่คอนโดหนึ่งรังวันนี้ก็ที่โรงเรียนเหมือนกันค่ะที่โรงเรียนเหมือนกัน ตอนนี้พ่อพานผึพ่อพานขาวเริ่มปาดรังผึ้งออกค่ะ นี่ แม่ผึ้งก็จะมาอยู่วนอยู่กับตูนกับพ่อพานผึ้งโพงกับพี่พานหม่องนี่แหละค่ะพ่อพานก็เอาควันไว้ใกล้ๆตัวตูน กับเนี่ยค่ะไว้กับสามคนนี่แหละค่ะนั่งข้างๆกันเลยค่ะ เพราะว่าแม่ผึ้งลงมาเยอะมากเลยค่ะลงมาเยอะมากๆเลย อย่าลืมนะคะถ้าเกิดเจอผึ้งหลวงรังใหญ่ๆแบบนี้นะคะเจอผึ้งหลวงเจอต่อเจอแตน แจ้งมาทางคักๆโคราชแฟนเพจได้เลยค่ะหรือว่าแจ้งทางพานผึ่งพงทาซานประแดกนะคะแจ้งไปทางพานหม่องขยอขยแยค่ะหรือว่าแจ้งทางฮุกสามหนึ่งได้เลยนะคะเนาะเป็นงานบริการประชาชนค่ะแจ้งเรามาได้เลยค่ะเนาะพร้อมบริการพร้อมช่วยเหลือกันนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะนี่เอารังผึ้งใส่ถุงแล้วก็จะ เอาลงข้างล่างแล้วค่ะจะจบภารกิจแล้วค่ะของวันนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเรา ย้ายมุมค่ะย้ายมุมนะคะย้ายมุม ไปตรงที่ปลอดภัยค่ะ <laughs> ตามไปค่ะตามไป ที่นอนอยู่นี่คือพานหม่องขยอขยแยนะคะนี่ นอนอยู่นี่ที่เดินขึ้นมานั้นคือจ่าวรพจน์อันนี้พ่อพานพึ่งพงทาซานประแดกค่ะที่ยืนอยู่ละแม่ผึ้งตอมเต็มนั่นคือจ่าวรพจน์ค่ะ นั่น เอาผึ้งตามมาหาตูนนะคะเนาะ <laughs> เออเอาผึ้งตามมาหากัน เดี๋ยวพวกตูนกับพ่อพานก็จะย้ายที่ละค่ะ เพราะว่าเก็บรังผึ้งจะหมดละค่ะ นี่พ่อพานดูแลอย่างดีค่ะ มีควันมีควัน ถ้าควันเยอะๆเขาก็จะไม่เข้ามาใกล้เราค่ะ นี่พ่อพานดูแลอย่างดีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ พวกตูน safety กันอย่างดีค่ะ จบภารกิจแล้วนะคะ นี่ค่ะรังผึ้งเริ่มเอาลงแล้วค่ะ เอาลงแล้ว พี่จ่าวรพจน์ก็รอรับรังผึ้งอยู่ข้างล่างค่ะ ข้างบนคือพ่อพาพ่อพานขาวนะคะ จบจบภารกิจวันนี้แล้วค่ะ เอาผึ้งหลวงออกจากโดมหน้าอาคารเรียนค่ะ คักคักโคราช ขอบคุณครับ ภารกิจจบแล้วนะคะ วันนี้ภารกิจจบแล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเจอเหตุนะคะผึ้งหลวงต่อแตนนะคะอ่ารบกวนนะคะ แจ้งมาทางเพจคักๆโคราชของตูนได้เลยค่ะ หรือว่าแจ้งทางกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนะคะ หรือแจ้งทางทีมงานพานพึ่งพงทาสานปลาแดกนะคะ อย่าลืมนะคะฝากติดตามเพจคักๆโคราชด้วยนะคะคักๆโคราชแฟนเพจค่ะทางช่อง YouTube คักๆโคราชค่ะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อต่อไปของตูนกับทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ